เขมรแห่ระทึก หวั่นไทยบุกถล่มเอาคืนยกสองจนสั่งอพยพแห่หนีกระเจิง แต่สุดท้ายเจอแม่ทัพภาคที่ 2 ดึงสติทันควัน โดยก็ถือว่าหลอกกันได้แม้กระทั่งคนในชาติเลยนะเมน หลังมาล่าสุดนะครับ ก็กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในเขมร หลังมีรายงานว่านางมาลีโสเจียตา เมียน้อยฮุนเซน เอ้ยโฆษกกลาโหมเขมรได้ออกมากล่าวหาว่าเมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 4 สิงหาคมนี้ ไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ส่งกองกำลังติดอาวุธและเครื่องจักรกลหนักเข้าสู่พื้นที่อันเซและพื้นที่อื่นๆ ซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของเขมร โดยโฆษกกระทรวงกลาโหมพลตรีหญิงมาลีสุจาตาได้ประกาศว่าเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ประเทศไทยได้ส่งกองกำลังพร้อมอาวุธและเครื่องจักรกลเข้าสู่พื้นที่อันเซและพื้นที่อื่นๆ ในดินแดนอธิปไตยของเขมร พร้อมทั้งมีการลากลวดหนามด้วย นอกจากนี้พลตรีหญิงมาลีสุจาตาระบุว่าเขมรเพิ่งจัดการให้ผู้ช่วยทูตทหารต่างชาติประจำเขมรเดินทางไปเยือนพื้นที่ดังกล่าว เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นดินแดนอธิปไตยของเขมร โดยพลตรีหญิงมาลีสุจาตาก็เน้นย้ำว่าการกระทำนี้เป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรง และก่อให้เกิดภัยคุกคามร้ายแรงต่อสันติภาพ และความมั่นคงบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศ รวมถึงในภูมิภาคโดยรวม พร้อมมีการแห่แชร์ภาพและคลิป โดยอ้างว่าทหารไทยเตรียมบุกโจมตีซะด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาล่าสุด ทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 ก็มาตอบโต้นางมาลีแบบทันควันว่ายืนยัน ไทยยึดช่องอานม้าก่อนมีมติหยุดยิง แถมห้ามคนเขมรเข้ามาอาศัย โดยกองบัญชาการกองทัพบกพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวถึงกรณีพลโทมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมเขมรได้แถลงการอ้างทหารไทยพร้อมอาวุธละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ด้วยการบุกช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี โดยแม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าเรายึดช่องอานม้าได้ก่อนมีมติหยุดยิง เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่เราต้องควบคุมไว้อยู่แล้ว และเป็นเส้นเขตแดนของประเทศไทย จึงต้องมีกำลังทหารที่ต้องอยู่บริเวณนั้น และเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้ทางเขมรได้ละเมิด MOU 43 ด้วยการสร้างบ้านเรือนตลาดและลุกล้ำเข้าอธิปไตยไทย ช่องอานม้าจำนวน 70-80 หลังคาเรือน ด้านพลโทบุญสินกล่าวว่า ใช่เขมรได้ละเมิด MOU 43 ด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ตาโอม สร้างชุมชนและตลาด ซึ่งปัจจุบันนี้เราห้ามแล้ว เพราะการดำเนินการดังกล่าวผิดข้อตกลงมานานแล้ว จะไม่ให้มีคนเข้ามาอยู่ในตลาดและบ้านเรือนบริเวณนั้นอีกแล้ว โดยอย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็คือการปั่นกันเองของเขมรที่ปล่อยเฟคนิวแบบไม่สนใจอะไรแล้ว และยังส่งผลกระทบต่อประชาชนของตัวเองอีกด้วย เพราะว่าในเมื่อวานนี้ ทางกระทรวงกลาโหมเขมรก็ยังอ้างแหล่งข่าวระบุว่าทหารไทยสั่งอพยพประชาชนและเตรียมเปิดฉากบุกก่อนประชุม GBC แถมยังโวยว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และด้านฮุนเซนยังยกเลิกเป็นประธานประชุมวุฒิสภาและเตรียมบัญชาการกองทัพ 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว แต่ทว่าสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่เขมรบอกไว้ แม้ว่าประชาชนเขมรจะแห่หนีกระเจิงออกจากบ้านเรือนแล้วก็ตาม โดยมาตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการประชุม GBC ที่กำลังหารือกันทั้งไทยและเขมร ยาวไปถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 โดยด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 กล่าวถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปชายแดนไทยเขมร GBC ที่มาเลเซียว่าขณะนี้ยังไม่ทราบว่าคุยเรื่องอะไรกัน แต่ก็คาดหวังว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี หาข้อตกลงร่วมกันให้ดีที่สุด ส่วนที่หลายฝ่ายมีความกังวล สถานการณ์ชายแดนหลังการประชุมเสร็จสิ้นวันที่ 7 สิงหาคม จะมีความตึงเครียดเกิดนั้นพลโทบุญสินกล่าวว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของผู้นำทั้งสองประเทศจะเจอกันตรงจุดไหน หากยอมรับเงื่อนไขซึ่งกันและกันก็จบง่าย ซึ่งตอนนี้ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ว่าผลจะออกมาอย่างไร เมื่อถามเรื่องการถอนกำลัง ท่านยืนยันว่ากองทัพไม่ถอย เพราะเรารุกในเขตพื้นที่อธิปไตยของเราสำหรับการดูแลชายแดนไทยเขมร กองทัพทั้งสองประเทศได้ปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิง ที่สองรัฐบาลได้พูดคุยกันไว้ เพื่อความสงบสุขบริเวณชายแดน ซึ่งเราพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องโดรนไม่ทราบฝ่าย ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ดีขึ้น รวมถึงการติดตามกลุ่มบุคคลที่ทำตัวเป็นสายลับและไส้ศึก แต่ยอมรับว่าบางพื้นที่นำโดรนขึ้นบินไม่ได้หวังผลอะไร ทำเพื่อต้องการจะก่อกวน ส่วนกรณีที่สารวัตรทหารอากาศสามารถจับกุมชาวเขมรพร้อมโดรนลักลอบเข้ามาบินเหนือกองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถือว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องสืบสวนสอบสวน แต่ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ถูกกล่าวหาด้วย แต่ปัจจุบันเราประกาศห้ามบินโดรนซึ่งก็เป็นข้อสังเกต โดยแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวถึงกลิ่นศพที่บริเวณชายแดนไทยเขมรว่าได้ประสานงานไปยังเขมรให้มาเก็บศพทหารในพื้นที่ของตนเอง เพราะถ้าหากปล่อยไปก็จะเป็นที่มาของโรคระบาด ทราบว่าเบื้องต้นทางเขมรได้เริ่มทยอยขนออกจากชายแดนบ้างแล้ว ส่วนการดูแลสุขภาพอนามัยกำลังพลนั้น เรามีทหารเสนารักษ์คอยดูแลอยู่แล้ว ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ดีขึ้นเพราะทางฝ่ายเขมรได้นำรถพยาบาลมาลำเลียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและศพออกจากพื้นที่ เพราะคนเหล่านี้ก็มีญาติ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในข้อตกลงที่เคยได้พูดคุยกันเอาไว้ว่าฝ่ายไทยจะอำนวยความสะดวก
អូនេះវេទនាជនតនខ្មែរ
អ្នកស្រុក
សុខសាន្តបានយូរ
អ្នកស្រុកហើយចលៀនគូចលៀនតិចតិចលេថងនោះខ្លាំងហើយបើកវ៉ា
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama